มาทำหมูกรอบอบด้วยหม้อลมไฟกันเด้อพี่น้องง่ายๆจ้ะเอาหมูสามชั้นต้มให้สุกก่อนประมาณสามสิบนาทีเด้อพี่น้องต้มให้สุกเสร็จแล้วก็มาหั่นแบบนี้นะจ๊ะป้า kwang ก็ใช้ชิ้นหนึ่งนะคะก็หั่นเป็นสามตอนน้อยๆแบบนี้เสร็จแล้วก็มาทำการจิ้มหนังเขานะคะเพราะว่าเขาสุกมาใหม่ๆเนี่ยเขากำลังจิ้มได้จ้ะพี่น้องเขาจะนิ่มก็แย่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 จิ้ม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 เอาส้อมเสียบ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 เสร็จแล้วก็เอาน้ำส้มราดแบบนี้เลยเด้อจ้ะเอาน้ำส้มราดป้า kwang ก็ราดสองช้อนโต๊ะจ้ะพี่น้องมือบีบบีบบีบจักหน่อยเพราะว่าเราแทงแทงมันเอาไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะเนี่ยค่ะบีบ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 มันจะได้ซึมเข้าไปไหมเราเสร็จแล้วก็เอาเกลือโรยจ้ะพี่น้องโรยทุกด้านเลยจ้ะโรยให้มันรู้สึกว่ากร่อยๆเค็มๆอร่อยๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะหมูกรอบ อ่าแบบนี้เลยจ้ะ เสร็จแล้วก็เอามาใส่หม้ออบลมไฟจ้ะพี่น้องตั้งๆแบบนี้เลยจ้ะป้า kwang ทำไม่เยอะนะคะเพราะว่าถ้าทำเยอะแล้วมันกินไม่ทันแล้วมันก็จะไม่กรอบจะเป็นเพื่อนๆจ๋าก็เลยต้องทำประมาณกินได้คนเดียวจ้ะตั้งๆไว้เนี่ยสามตอนนะคะทีนี้ก็มาปรับไฟนะคะปรับไฟก็สองร้อยองศาห้าสิบนาทีเด้อพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยพี่น้องสุกเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหน่ากินไหมพี่น้องแซ่บๆเด้อจ้ะเด้อ
สวัสดีจ้า กินแซ่บๆต่างแดนกับป้า kwang สาวโคราชในสวีเดนอีกแล้วเด้อจ้าเด้อป้า kwang คนมากกากิ่งอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา พี่น้องจ้าวันนี้ป้า kwang พามากินขนมจีนแล้วก็ ตำโคราชจ้ะพี่น้องตำโคราชเนาะจ้ะตำโคราชก็จะเป็นพวกตำ ตำปลาร้าแล้วก็ใส่ปูดองพี่น้องแล้วก็มาเพิ่มไอ้นี่จ้ะ ถั่วดินจ้ะพี่น้องถั่วลิสงอะจ้ะถั่วลิสงทอดน่ะคนโคราชก็เรียกถั่วดินเนาะค่ะตำผสมผสานกันเลยพี่น้องมันแซ่บมันจิ้มมันมัน อร่อยกลมกล่อมพี่เอ้ยยิ่งถ้ามียอดมะยมยิ่งดีคักจ้ะเอ้ยวันนี้มี เอ่อชะอมจ้ะพี่น้อง กองตงฮองเต้ผักสลัดแล้วก็โอ้โห นี่คลิปต้นเรื่องป้า kwang ทำเอ่อ หมูหมูหมูกรอบนะจ๊ะเนาะหมูกรอบเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หลังร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย กินคนเดียวก็ทำทีละชิ้นสามนี่ละจ้ะหั่นกันแล้วก็ได้สามชิ้นเนาะ ถ้าเกิดว่าทำเยอะแล้วมันกินไม่ทันมันก็จะไม่กรอบจ้ะพี่น้องคือตอนนี้มันกรอบมากเลยจ้ะคอยฟังเสียงเด้อมันจะกรอบขนาดไหนคะเออ เนี่ยเนี่ย เค็มเค็มก่อยๆพี่น้อง สูตรนี้เด้อจ้ะทำง่ายๆเนาะ อืม แซ่บ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ตำโคราชปั้นเองจ้ะ อืม เข้ากันคึบเลยพี่น้องจ้า หมูกรอบก็ส้มตำแกเอ้ย แซ่บ อืม รสชาติจี๊ดจ๊าดจะตำส้มตำป้าkwangจะรสจัดนิดนึง อืม อืม กรอบกรอบ วันนี้มะละกอขูดจ้ะพี่น้อง ไม่ซับหรอก ซับไม่ค่อยเป็นจ้ะมันสั่นกับตอนมวนแม่นหมด อืม ปูดองจ้ะ อืม เนี่ยถั่วดินหลายหลายพี่น้องเอ้ย มันกินมันๆเนาะจ้ะเนาะตำโคราชเนาะ แซ่บ อืม แม่ ถ้าได้ใบมะยมเด้อแกเอ้ย กระดองปู ต้องคนมีฟันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ กินหมูกรอบได้เนาะ คนฟันเหี่ยนกินไม่ได้เด้อเอ้ย <laughs> อืม ปูรุ่นนี้ได้ตัวน้อยๆพี่น้อง
ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ